อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณ Kru Preeya อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณ Kru Preeya จะมาสอนในส่วนของวิชาตัสฮีลุลอัคลากนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ ให้เราอ่านดุอาก่อนเรียนพร้อมๆกันก่อนนะคะ ร็อบบิซิดนีอิลมัน วัรซุกนีฟะฮ์มา อามีน มาชาอัลลอฮ์ค่ะ วิชาตัสฮีลุลอัคลากชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก็จะอยู่ในหนังสือตัสฮีลเล่มนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่จะอยู่ในส่วนของสีม่วง แล้วก็บทที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือบทที่ 1 เรื่องการแสวงหาความรู้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนหะดีษพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะ ทบทวนหะดีษพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน หะดีษที่ 1 การปลดทุกข์ มัลอะตัลวออิตอฟันยัสตะติร ผู้ที่ปลดทุกข์ควรปิดบังตนเองจากการเห็นของคนอื่น บันทึกโดยอบูดาวูด มาชาอัลลอฮ์ค่ะ หะดีษที่ 2 เกียรติยศของมุสลิม ซิบาบุลมุสลิมีฟูซูกุนวะกิตาลุฮูกุฟ การด่าทอมุสลิมเป็นบาปและการฆ่ามุสลิมเป็นการกระทำที่กูฟุร บันทึกโดยติรมิซี มาชาอัลลอฮ์ค่ะ นะคะ หะดีษที่ 1 และหะดีษที่ 2 นะคะ คุณครูก็ได้สอนไปแล้วนะคะ ในคาบที่ผ่านมา นักเรียนคนใดที่ยังไม่จำนะคะ นักเรียนก็สามารถฝึกท่องจำให้คล่อง แล้วก็สามารถส่งคลิปวิดีโอการท่องจำย้อนหลังมาให้คุณครูได้ตลอดเลยนะคะ และบทที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือบทที่ 1 การแสวงหาความรู้นะคะ เราแสวงหาความรู้ได้จากที่ไหนบ้างคะนักเรียน จากรอบๆตัวเราเลยนะคะ จากในอัลกุรอานนะคะ จากหนังสือคัมภีร์ต่างๆนะคะ จากอัลหะดีษนะคะ หรือจากการศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะในห้องสมุดนะคะ หรือการสอบถามผู้รู้นะคะ ความรู้อยู่รอบตัวเราเลยนะคะ เราสามารถหาความรู้ได้จากรอบตัวเราเลยนะคะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักคำหลักในบทเรียนกันก่อนนะคะ เรียนอ่านพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ คำหลักในบทเรียนนะคะ คำแรกก็คือเข้าใจศาสนา เข้าใจศาสนา ต่อไปคำว่าปกป้อง ต่อไปหนทาง แสงสว่าง มุสลิมที่ดี เผยแผ่ หน้าที่ และศัตรูนะคะ ทั้งหมดนี้คือคำหลักในบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ทำไมเราต้องแสวงหาความรู้ เราแสวงหาความรู้เพื่ออะไร ถ้าเราไม่แสวงหาความรู้จะเกิดอะไรขึ้น คำถามทั้ง3ข้อนี้มีคำตอบอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อแรกเลย ทำไมเราต้องแสวงหาความรู้ มาดูคำตอบกันนะคะว่าทำไม ข้อที่1ความรู้ช่วยให้เราเข้าใจศาสนาได้อย่างถูกต้อง ปกป้องเราจากความเชื่อผิดๆให้เราสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดนะคะ มาชาอัลลอฮ์ ข้อที่2เป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธาทั้งชายและหญิงทุกคน ที่ต้องแสวงหาความรู้นะคะ ดังหะดีษที่บอกว่าผู้ที่ออกไปแสวงหาความรู้เขาผู้นั้นอยู่ในหนทางของอัลเลาะห์ตะอาลา แม้แต่เหล่ามาลาอิกะฮ์ยังกางปีกเพื่อให้เกียรติผู้เรียนศาสนา บันทึกโดยอะห์มัดและติรมิซี มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ความรู้นั้นเปรียบเสมือนแสงสว่าง ส่วนความไม่รู้นั้นเปรียบเสมือนความมืด มาชาอัลลอฮ์ค่ะ อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงเปรียบเทียบ ความผู้ที่รู้กับผู้ที่ไม่รู้ไว้หลายอย่างด้วยกันนะคะ อย่างเช่น เปรียบเสมือนคนเป็นกับคนตาย เปรียบเสมือนคนตาบอดกับคนมองเห็น เปรียบเสมือนกับคนได้ยินกับคนหูหนวกนะคะ มาชาอัลลอฮ์ ต่อไปนะคะ เราแสวงหาความรู้เพื่ออะไรมาดูกันนะคะว่าเราแสวงหาความรู้เพื่ออะไร ข้อที่1เลยก็คือเพื่อความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ตะอาลานะคะ เราแสวงหาความรู้เพื่อความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ตะอาลา มาชาอัลลอฮ์ ข้อที่2เพื่อให้เราสามารถเป็นมุสลิมที่ดีขึ้นนะคะ สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างสมบูรณ์ถูกต้อง มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3เพื่อให้เราสามารถเข้าใจศาสนาของเราได้อย่างถูกต้องนะคะ ข้อที่4เพื่อให้เราสามารถปกป้องศาสนาของเรานะคะ หากเรามีความรู้นะคะ เราก็สามารถที่จะอธิบายนะคะ สามารถที่จะ ปกป้องศาสนาของเรานะคะ จากผู้ที่ไม่รู้ได้นะคะ มาชาอัลลอฮ์ ข้อที่5เพื่อให้เราสามารถปกป้องตัวเราจากชัยฏอนมารร้ายที่คอยล่อลวงเรานะคะ ซึ่งนำพาเราไปสู่นรกนะคะ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะคะ ขอให้ทุกคนห่างไกลนะคะ ต่อไปข้อที่6เพื่อให้เราสามารถเผยแผ่อิสลามนะคะ ให้อิสลามเราเนี่ยได้เผยแผ่อิสลามไปอย่างทั่วถึงนะคะ มาชาอัลลอฮ์ ต่อไปนะคะ ข้อที่7เราใช้เวลาอยู่ในกลุ่มของผู้ศรัทธาผู้คงแก่เรียนนะคะ ผู้ศรัทธาผู้คงแก่เรียนในที่นี้ก็คือผู้อาวุโสนะคะ ที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ให้เราใช้เวลาอยู่กับการศึกษาและเรียนนะคะ มาชาอัลลอฮ์ ข้อที่7นะคะ ให้เราใช้เวลาหมดไปกับการอ่านหนังสือเกี่ยวกับอิสลามนะคะอ่านคัมภีร์หรือว่ากิตาบต่างๆนะคะ หาความรู้เกี่ยวกับอิสลามนะคะ มาชาอัลลอฮ์ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ เราฟังเรื่องราวของศาสนานะคะงดจากการฟังเรื่องราวไร้สาระต่างๆนะคะ มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาของเราดีกว่านะคะ ข้อที่ 10 นะคะ เราไม่อายที่จะถามคำถามนะคะ ทุกการเรียนรู้นะคะล้วนมีคำถาม มีคำถามแล้วก็ต้องมีคำตอบใช่ไหมคะนักเรียนนะคะเวลาใครสงสัยอะไรยังไงนะคะ นักเรียนพยายามถามนะคะ ถ้าถามไม่เยอะนักเรียนก็จะได้ความรู้เยอะนะคะ ได้คำตอบนะคะคำตอบก็ทำให้นักเรียนมีความรู้เพิ่มเติมขึ้นนะคะมาชาอัลลอฮ์ ต่อไปนะคะ ถ้าเราไม่แสวงหาความรู้จะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้างคะนักเรียนมาดูนะคะ เราจะไม่สามารถเข้าใจศาสนาของเรามาชาอัลลอฮ์ค่ะ เราไม่สามารถปกป้องตัวเราจากชัยฏอนได้มาชาอัลลอฮ์ เราไม่สามารถปกป้องศาสนาของเราได้นะคะ แล้วก็เราไม่สามารถแบ่งแยกได้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดมาชาอัลลอฮ์ความรู้สำคัญกับเราไหมคะมาชาอัลลอฮ์ความรู้สำคัญกับเรามากเลย ดังนั้นจำเป็นที่เราต้องแสวงหาความรู้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีเรื่องราวสอนใจเรื่อง3คำถามนะคะ มาเล่าให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยนะคะ เรื่องมีอยู่ว่ามีชายคนหนึ่งนะคะเขาเป็นศัตรูกับอิสลามนะคะ ซึ่งเขามีคำถาม3ข้อนะคะ ซึ่งไม่มีผู้ใดสามารถตอบคำถามของเขาได้เลยนะคะงั้นเขาก็เลยหัวเราะเยาะเย้ยมุสลิมอย่างสนุกปากนะคะมาชาอัลลอฮ์ หลังจากนั้นนะคะชายผู้นี้ก็เยาะเย้ยมุสลิมอย่างต่อเนื่องนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เดินผ่านมาเด็กผู้ชายคนนี้อายุแค่10ขวบเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เด็กผู้ชายคนนี้ก็ รับคำท้าของผู้ชายคนนั้นนะคะ ในวันต่อมานะคะ ผู้คนก็ไปรวมตัวที่เนินเขาเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ เป็นเนินเขาที่ใช้ในการกล่าวสุนทรพจน์อยู่เป็นประจำนะคะ และผู้ชายคนนี้ก็มาที่นั่นด้วยนะคะ แล้วเขาก็กล่าวดูถูกมุสลิมอยู่อีกนะคะ เขาบอกว่าเด็กอายุ10ปีรับคำท้าของข้า พวกเจ้ามีผู้รู้อยู่แค่นี้หรือนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ด้วยการอนุมัติด้วยความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ตะอาลานะคะ ในที่สุดชายคนนั้นก็ยอมโต้วาทีกับเด็กชายอายุ10ขวบคนนี้นะคะ และคำถามแรกก็เริ่มขึ้นนะคะ โดยที่ชายคนนี้นะคะ เขาเดินขึ้นไปบนภูเขาและถามคำถามแรก เขาถามว่าขณะนี้พระเจ้าของท่านกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เด็กน้อยก็คุ้นคิดอยู่สักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นก็บอกให้ชายคนนั้นลงมาจากภูเขาเพื่อที่ตนเองจะได้ขึ้นไปตอบคำถาม ชายคนนั้นก็เดินลงมานะคะ เด็กน้อยก็ขึ้นไปบนภูเขา หลังจากนั้นเด็กคนนี้ก็ตอบว่า โอ้อัลลอฮ์ตาลา ผู้ทรงเกรียงไกร ขอพระองค์ทรงเป็นพยานให้กับฉัน ต่อหน้าฝูงชนเหล่านี้ พระองค์ทำให้ผู้ปฏิเสธลงสู่ที่ต่ำ และมุสลิมถูกนำขึ้นสู่ที่สูง มาชาอัลลอฮ์ผู้คนนะคะ ต่างส่งเสียงร้องด้วยความดีใจและตะโกนว่า อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร ผู้ชายคนนี้นะคะ ได้รับความอับอายเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ยังมีความดื้อรั้นที่จะถามคำถามที่สองต่อไป มาชาอัลลอฮ์ หลังจากนั้นชายคนนั้นก็เริ่มถามคำถามที่สองนะคะคำถามที่สองเขาถามว่ามีสิ่งใดกันที่อยู่ก่อนพระเจ้าของเจ้า เด็กน้อยก็ครุ่นคิดอยู่สักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเด็กน้อยคนนี้ก็บอกให้ผู้ชายคนนี้นะคะ จงนับถอยหลัง จาก10ถอยหลังไปนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็นับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หลังจากนั้นเด็กน้อยคนนี้ก็ถามต่อว่าแล้วอะไรมาก่อนศูนย์ ชายผู้นี้ก็ตอบว่าฉันไม่รู้สิ ไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วเด็กน้อยคนนี้นะคะ ก็ตอบว่าเช่นเดียวกันก่อนจากอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีอะไรอย่างแน่นอน พระองค์ทรงมีอยู่และจะอยู่ตลอดไปนะคะมาชาอัลลอฮ์นะคะ ผู้คนก็ต่างส่งเสียงร้องอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอย่างมีความสุขอีกครั้งมาชาอัลลอฮ์ หลังจากนั้นนะคะ ชายคนนั้นก็รู้สึกโกรธจัดมาก แล้วเขาก็ยืนยันที่จะถามคำถามสุดท้ายนะคะคำถามสุดท้ายเขาก็ถามว่าอัลลอฮฺตะอาลาหันไปทางไหนนะคะ เด็กน้อยคนนี้ก็ครุ่นคิดอยู่สักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นก็ให้ผู้คนไปเอาเทียนมาหนึ่งแท่งนะคะ พอได้เทียนมาแล้วปุ๊บเด็กน้อยก็ยื่นให้กับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่านี่เป็นการพิสูจน์เหรอ หลังจากนั้นเด็กน้อยคนนี้ก็ถามต่อไปว่ารัศมีจากเทียนไปทางทิศใด และชายคนนั้นก็ตอบว่าเทียนนะคะ เทียนเล่มนี้มันก็ไปรอบทิศทางนะคะ หลังจากนั้นเด็กน้อยเจ้าปัญญาคนนี้ก็บอกว่าท่านได้ตอบคำถามของท่านเองแล้ว รัศมีของอัลลอฮฺตาลาแผ่ไปทั่วทุกทิศทาง อัลลอฮ์อยู่ทุกหนทุกแห่งไม่มีสิ่งใดเลยที่จะไม่พบพระองค์นะคะมาชาอัลลอฮ์นะคะ ผู้คนต่างดีใจนะคะ แล้วก็ร้องตะโกนอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรดังกึกก้องอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ผู้ชายคนนั้นเกิดความประทับใจ และได้รับแรงบันดาลใจนะจากวิชาความรู้และจิตวิญญาณของเด็กชายคนนั้นนะคะ เขาจึงเข้ารับอิสลามและเป็นนักเรียนของเด็กน้อยคนนั้นต่อไป มาชาอัลลอฮ์ค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนวิชาอัคลากนะคะ ในส่วนของบทที่ 1 เรื่องการแสวงหาความรู้พร้อมกับได้ฟังเรื่องราวสอนใจกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้นักเรียนได้ร่วมกันตอบคำถามด้วยนะคะมาดูกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 การแสวงหาความรู้นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือไม่ ข้อที่ 2 เราแสวงหาความรู้เพื่ออะไรนะคะเรียนบอกมาแค่ 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 3 ความรู้เปรียบเสมือนอะไร และความไม่รู้เปรียบเสมือนอะไร ข้อที่ 4 จากเรื่องราวสอนใจเรื่อง 3 คำถาม ชายผู้นั้นเขาถามอะไรบ้าง นักเรียนตอบเป็นข้อๆเลยนะคะ และข้อที่ 5 ใครเป็นคนตอบคำถามของผู้ชายคนนั้นนะคะ นักเรียนตอบคำถามทั้งหมดนี้ลงในสมุดนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปลงมาเก็บในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้ในกลุ่มได้เลยนะคะคำตอบทั้งหมดอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะคะวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์